สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
หลังจากที่ไม่ได้อะไรกินมานาน
ตึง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  วันนี้หนูจะมากินโชว์ค่ะ Welcome to everybody to MUT <laughs> ค่ะนี่เรากินข้าวเทศกาล Miss Universe Thailand นะคะ 2020 ค่ะ Miss Universe Thailand 2020 okay and Dream Miss Universe yeah okay show for eating show you อ่ะ กินเลย
นี่เป็นลูกชิ้นรวมนะครับ
ลูกชิ้น
จากปากซอยมิตรนันท์
อ๋อลูกชิ้นภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้น
ลูกชิ้นก็น่าจะเป็นมีทบอลนะ
Spicy
เรียกเป็นรวมๆกัน
meatball โอ้ยฉลาด
อันนี้เป็นยำสามกรอบนะครับผม
meatball meatball yes สามกรอบ three three yum three thing for yum three กรอบกรอบ ภาษาอังกฤษดีมาก
อันนี้เป็น ตำมั่วตำซั่ว ตำปูปลาร้าใส่ขนมจีนข้าวปุ้น
อ๋อ yeah สลัดสลัด noodle salad yeah eating okay start
ลืมติดไมค์นะครับ เสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่
Wow oh forget oh you forgot for my microphone
หยุดก่อนไหมล่ะ
ไอเสียงดังอยู่แล้ว ไม่ต้อง นี่คือแฮมนะคะแฮม อร่อยมากแม่
วันนี้เส้นขนมจีนแบบ ยาวเลย เพราะว่าเขาใช้วิธีคลุกเอา อีกคนหนึ่งตำจะเป็นการตำเอามันก็เละ
อืม อืม
คุณยายเขาตำเอา แต่คนนี้เขา ตำส้มตำเสร็จแล้วค่อยเอาเส้นลงแล้วก็คลุกคลุกวัยรุ่นทำ
คนละเทคนิควัยรุ่น คนละเทคนิค คืออะไรนะ อือหือ
แฮมพันเห็ดเข็มทอง หอมแฮมดี
หอมนะ จาม มีความแบบสไปซี่ทิชชู่ไหม กรอบไหมคะ ยำสามกรอบก็คือว่า เขาจะมี ของต่างๆไปทอดแล้วก็ ใส่มะม่วงใช่ไหมคะ
จะมีแคบหมู ปลาหมึก
ปลาหมึกทอดกุ้งทอด
กุ้ง
ให้มันแบบ อร่อย ต้องกินกับข้าวต้มร้านเจ๊เนี่ย ร้านเจ๊ไหม เดี๋ยวไว้น้องชายไปเลี้ยง ข้าวต้ม เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ไปเลี้ยงข้าวต้มกันหน่อยนะ ช่วงนี้ต้องอาศัยน้องค่ะ
ปลาหมึกเป็นตัวตัวกันเลย
อร่อย อร่อยมือไม่จืด ก็ ใครที่เข้ามาดูใหม่ๆนะคะ ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ กาญจนาวดี took zaa มหาเศรษฐีด้วยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะ took zaa ก็ ต้องประกวดมิส <coughs> ส่งใจทำคลิปนะคะ ก็ต้องนิดนึงนะคะ ช่วยดูโฆษณาให้ตุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ นัว อร่อยมากเลย
นี่น่าเป็นกระเพาะปลาไม่ใช่แคบหมู แต่ นี่มันก็แคบหมูแหละส่วนมาก
หนังหมูทอดอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้กินกุ้งเลย กินกุ้งยัง อร่อยไหม
นะนั่นเลย
ขอบคุณนะคะ
ลูกชิ้นเนื้อ เอ็นเนื้อ เอ็นหมู ขาวเป็นเอ็นหมู
เบฟ อันนี้พอร์ก อร่อย
แตงกวาไหม
นี่ไง ผักจะหมดแล้ว อร่อย อันนี้สาวสองตำเหรอ อร่อย เนี่ยชอบนี้มากเลย
เห็ดเข็มทองพันเบคอน
วันนี้กินดึกกันนะคะ น้องชายเพิ่งเลิกงานค่ะ โอ้แสบนัว ยำไข่แดงเค็มก็อร่อยนะ
นี่เราสั่งใส่มาอยู่อะ เออก็ไม่ผิดสูตรเขา มันก็น่าใส่ได้หรอยำสามกรอบไข่แดงเค็ม
อืม ยำกุ้งหวานก็อร่อย กุ้งหวานใส่ไข่แดงเค็ม
ใส่ทุกอย่างเลยเธอ
I'm very happy to eat show you อือฮึ And I บึบบับบึบบับบึบบับ เดี๋ยวจะไปประกวดธิดา หนักตาช่าง ความงาม ทุกคนมีความงามที่แตกต่างกันออกไป สรีระของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นความงามที่แท้จริงแล้วเราจะไม่ฟิกนะคะว่าเราจะผอมหรือว่า จะอ้วนนะคะ ผู้หญิงทุกคนมีความงามเป็นของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ขนาดน้องฟังน้องยังอึ้งเลยนะคะ ว่าแบบสมองพี่สาวทำไมดีอย่างนี้ พูดดีอย่างนี้ ใช่ไหม ปลื้มค่ะปลื้ม นี่ถ้าดิฉันสูงสัก170นี่ฉันไปแน่นอนเลย MUT ไม่ได้เห็นดิฉันมานั่งทำยูทูบเบอร์อย่างนี้หรอก แต่ทำยูทูบเบอร์นี่ว่าไป คนดังๆก็มาทำเยอะนะคะทุกคนนะคะ ดารามาทุกวงการเลยล่ะค่ะ เพราะ ยูทูบเบอร์คือการ creator เป็นช่องของเราค่ะ ช่วงนี้โทรศัพท์เสียค่ะ พอร์ตก็เลยไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่ เดี๋ยวหาตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนนะคะ ระวังนะคะ ใครที่มีโทรศัพท์ระวังแบบ เวลาเราจะอัพ Android อะค่ะ บางยี่ห้อเขามีปัญหานะคะ อย่าง Realme 5 เนี่ยนะคะ อัพ Android 10 นะคะ ได้เรื่องเลย เครื่องแฮงเลยนะคะ เครื่องนิ่งสงบเลยนะคะ แฮงติด ซึ่งก่อนหน้าที่จะอัพ Android 10 เนี่ย เครื่องก็ยังดีๆอยู่เลยนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ของ took zaa เป็น Oppo นะ เขาจะให้อัพ มันบอกว่าอัปเดต อัปเดต มี Android มาใหม่ ฉันไม่อัพ ฉันกลัวมันใช้ไม่ได้
เป็นค่ายเดียวกันค่ายพี่น้องกัน
ใช่ไหม
Oppo Realme
ฉันก็เลยไม่อัพเลย ฉันบ่อัพเลย ซาหัวมันหล่นเสื่อมไม่เป็นยังดอก ฉันกลัวมันแฮง จากที่ใช้อยู่ดีๆ พอไปอัพเวอร์ชั่นใหม่ละโอ้ ใส่บ่ได้เสยแม่พี่น้อง ถ้าไม่มีโทรศัพท์ฉันจะทำยังไง ฉันต้องขาดใจตายแน่เลยอ่ะ
ตอนนี้ทุกอย่างต้อง <laughs> ส่งงานกันก็ส่งทางไลน์ก็เลย
ฉันขาดโทรศัพท์ไม่ได้ ตาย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  เหมือนเป็นมือที่สามของฉันเลยนะโทรศัพท์อ่ะ ฉันดูตลอดเวลา มีแต่ช่วงหลับตาเท่านั้น ที่ฉันจะไม่ดูโทรศัพท์ ไม่หรอก เรายิ่งเป็นยูทูบเบอร์อยู่ ถ้าไม่มีโทรศัพท์ ฉันตายแน่ๆเลยไม่ได้เอ็นงัวหยาบ ฉันกินส้มตำมา3 วันแล้วฉันเริ่มกินแล้ว
แพ็กเกจเน็ตหมดก็ต้องยอมเติมให้ หักตังไป
อืม
เพราะว่า ต้องได้ใช้
มันต้องได้ใช้อะโทรศัพท์เนี่ยใครเป็นเจ้าของเครือข่ายนี่รวยอย่างเดียวเลย
นี่ก็ เผ็ดมาก ขออนุญาตลาไปกินน้ำก่อนนะครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ